สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คูคตนะครับซันนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะ บี ที เอส มาลงที่คูคตนะครับหลังจากนั้นก็คือเดินออกมาทางอาคารจอดรถจรแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราจะเดินเข้าไปด้านหลังนะครับ เดินไปตรงสถานีภูธรคูคตเนี่ยแล้วก็เดินไปด้านหลังของสถานีนะครับเพื่อที่จะข้ามสะพานไปอีกฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวนั่งวินมอเตอร์ไซค์วันนี้ <laughs> วันนี้มาทำอะไรวันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ เพราะว่าเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านนึงแถวเนี้ยแล้วมันอร่อยดีนะแล้วก็เหมือนแบบ กินมันมีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือมีขนมถ้วยอะไรเงี้ยเออมันอร่อยอ่ะก็เลยบอกว่านั่งรถไฟฟ้ามาไกลมาก จากบ้านน่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปด้านหลังเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอ่อ เดินลัดเข้าไปสถานีตำรวจภูธรคูคตนี่นะครับ แล้วก็เดินไปด้านหลังสุดเลย นี่เดินมาด้านหลังสุดนะครับแล้วก็ลง นี่ เขาจะมี ช่องทางธรรมชาตินะฮะ <laughs> ด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวข้ามสะพานแดงตรงนี้ไป สะพานส้ม โอ้มีปลูกต้นไม้ด้วยอ่ะ โอ้ตอนนี้ก็ประมาณแบบ กำลังจะสิบโมงเว้ยสิบโมงเช้า แต่ว่าอันนี้คือเขาไม่มี ของแบบอาคารจอดรถจรเขาไม่มีประตูให้ผ่านเนาะ ก็ต้องมาอย่างนี้แหละต้องเดินลัดเอา ว้าว ธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติมาก ว้าวดูดิ เขายังมีหาปลา เย็นมาก อากาศดีมากทุกคน คูคตนะครับ มีบ้านริมน้ำด้วย คลองหกวาสายล่างฝั่งใต้อ๋อ นี่ บรรยากาศดีเชียว ข้ามสะพานมา เดี๋ยวไป ดูวินมอเตอร์ไซค์ก่อนน่าจะมีพี่วินอยู่นะ เดี๋ยวซ้ายนี่ไงพี่วินนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ ทุกคนตอนนี้เรานั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะครับอุ้ยมะม่วงนี่เขามีมะม่วงออกแล้ว ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะพาดูอันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวด้านนู้นก็มี เดี๋ยวลองเดินดูเดินไปฝั่งนู้นดู นิดหน่อย เอ๊ะ เหมือนเราเคยกินร้านนู้นนะ เดี๋ยวลองไปเดินดูก่อน <laughs> คือแถวนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบธรรมชาติ โล่งๆ อยู่ริมคลองนะครับ แล้วที่สำคัญน่ะร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะจะมากินต้องตื่นเร็วด้วยนะเพราะว่าเขาปิด เขาปิดประมาณ กี่โมงอะบ่ายสองป่ะ คือเปิดแบบหกโมงเจ็ดโมงอะแต่ว่าปิดเร็วมาก เอ๊ะ นี่ไงนี่ไง อ๋อนี่ไงที่เราเคยมากินปะ นี่ อ่ะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกินร้านนี้ดู ไป ว้า เนี่ยนั่งไหนนั่งไหน นั่งนี่นั่งนี่ สี นี่คือตอนนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะนี่ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมดแดงนะครับ อ๋อก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมีแบบถ้าชามเล็กอาจจะเป็นสิบห้าบาทถ้าพิเศษก็สามสิบบาท จัมโบ้สี่สิบบาทนะครับแล้วก็ลูกชิ้นลวกก็มีมีขนมถ้วยมีแคบหมูมีอะไรเงี้ยนะแล้วก็จะมากินกันเนี่ยเขาจะเป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ เออน่ารักดีอ่ะเดี๋ยวเรากินแบบกินแล้วก็เดี๋ยวเราเดินต่อนี่เลยทุกคนเราได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบพิเศษนะครับก็จะเป็นซันเลือกเป็นเส้นหมี่หมูนะครับนี่น่ากินจังเลยอ่ะ <laughs> เคยมากินแล้วแหละทีหนึ่งตอนนั้นนะก็คือแบบเดินมานั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาแล้วก็เนี่ยนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาใช่ไหมแล้วก็ข้ามคลองเหมือนครั้งนี้แหละแต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะเดินมาเดินมาไกลมาก <laughs> ครั้งนี้ก็เลยแบบนั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะเพราะว่าครั้งแรกอ่ะก็คือแบบอยากเดินชมบรรยากาศอะไรเงี้ยนี่น่ากินมาก ก็ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับเดี๋ยวไปเอาผักผักอยู่ด้านนู้นนะฮะ นี่ไง เราหยิบผักเอาเอง ผักเขามีแบบว่าเยอะแยะมากมาย มาแล้วก็มาหยิบผักได้เลยนะทุกคน อุ๊ย นี่เขามีผักอันนี้ด้วยเอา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 นี้ด้วยเอานี้ด้วย ปั๊บ พอ เรียบร้อยคือเราจะยังไม่ปรุงเนาะ เดี๋ยวลองสิ ลองกินน้ำซุป อืม น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปก็จะหวานหวานนิดๆนะฮะ น้ำซุปออกแนวหวานหวานนิดนึงแล้วก็อาจจะต้องแบบ ใส่เป็นน้ำ ปรุงนิดหน่อยก็คือใส่เป็น ใส่เป็นอันนี้ก่อน น้ำส้ม น้ำส้มหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ใส่พริก ใส่พริก ใส่พริกนิดนึง ก็เผ็ด นิดนึงนิดนึงนิดนึง พอเดี๋ยวมันเผ็ดอ่ะทุกคน อ่านี่ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำตาลเม็ดใส่นะครับ เราลองชิมกัน อืมแซ่บมาก กินกันนะ ตอนนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว มีเนื้อมีหมูน้ำตกนะครับเริ่มต้นสิบห้าบาทนะครับอันนี้เลยนี่ ถ้ามาถ้าใครมารถไฟฟ้านะทุกคนก็คือเดินเหมือนที่แบบเดินมาก่อนหน้าแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาได้นะครับ บอกเขาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมดแดงนะฮะแล้วก็แบบถ้าสมมติว่าใครจะกินอะไรก็ต่างเนี่ยก็มาตรงนี้ไปแล้วก็เดินยาวไปเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวจะ มีตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้วก็ยาวไปนู่นเลยเดี๋ยวเราจะพาเดินคือตอนนี้เราจะเดินไปด้านหน้าเพื่อที่จะไปวัด มีวัดสายใหม่นะก็จะไปทำบุญที่วัดสายใหม่ด้วยนะครับ อย่าเดินมานะครั้งที่แล้วครั้งแรกเราเดินมาแบบโอ้โหแต่มันก็สนุกนะมันเดินมาแบบดูบรรยากาศ สำหรับการที่แบบไม่เคยมาแล้วได้เดินเนาะ คือแบบว่า พี่วินถามว่ามาทำไมที่นี่ <laughs> เราเรามาจอดเราเราให้เขามาจอดแถวนี้นะแล้วก็บอกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาเดินเล่นเขาบอกมาเดินเล่นอะไรแถวนี้ <laughs> คือมาเดินเล่นอะไรแถวนี้มันไม่มีอะไรดูไม่ใช่เหรอแล้วก็แบบเออมันก็มาเดินเล่นนี่แหละมาเดินแบบเดินชมบรรยากาศ เข้าป่าเข้าเขาก็มาแล้วเนาะเข้าซอกเข้าซอยก็มาหมดแล้ว นี่ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะ ดูดิ น้ำน้ำใสน้ำดีมาก อันนี้ก็เป็นร้านร้านอาหาร นี่มีร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าด้วย ร้านกาแฟสดแต่ว่าเหมือนแบบซอยถัดไปนู้นอ่ะ เออเราเห็นแบบในอินเทอร์เน็ตอุ้ย เห็นในอินเทอร์เน็ตมันมีร้านกาแฟอยู่อุ้ยต้นดอกอะไรสวยจัง นี่ ไปเดินกันต่อ เอ้าร้านกาแฟเขาปิด อ๋อนี่ก็มีอีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นแบบร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน โอ้นู่นอันนี้คือถนนใหญ่นะครับ จริงๆอ่ะถ้าใครจะมาวัดสายไหมอ่ะ ลงตรงคูคตนะแล้วก็นั่งสายห้าสี่สาม สายห้าสี่สามก็จะไปแบบผ่านหน้าวัด แต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยชอบไปถนนใหญ่ไม่ค่อยชอบฝั่งด้านนู้นเราชอบด้านนี้คือมันจะแบบให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า กิน ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้าต่อโอ้โหมันเป็นแบบ ธรรมชาติบ้านริมคลองมากเลยอ่ะนี่เห็นนะ เนี่ยเหมือนแบบ ซอยนู่นๆซอยข้างหน้าเหมือนจะมีร้านคาเฟ่อยู่นะถ้าแบบ ในแผนที่เขาไม่โกหก <laughs> หรือว่าเขาไม่ปิด อ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะซอยข้างหน้านี่แหละ เอากินก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย เฮ้ยเห็นวัดแล้ววัดสายไหมอยู่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวเราไปคาเฟ่ก่อนไปนั่งพักก่อน ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงสี่สิบอ๋อเราลงมาถึงตรงนั้นนะสิบโมงเช้า ที่เราเดินมาขึ้นรถอ่ะ อืม ดูบรรยากาศ